สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน 2023 วันนี้Fear and Greed Index 69 จากเมื่อวานนี้ 66 กับบรรยากาศแห่งความเขียวขจีนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนบางเหรียญขึ้นมา 20 30 40%เพื่อนๆ นึกภาพนะครับ เพื่อนสมาชิกบางท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ช่วยผมด้วยตาผมช้ำไปหมดแล้ว ตอนนี้เอดาพุ่งแท่งเขียวกระแทกหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ระวังสายตานิดนึงนะฮะ ท่านนี้บอกปี 2022 พี่บอลเล่าข่าวสวมหมวกสีแดงน่าเศร้า ผมตามข่าวทุกวันครับ ทุกวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส ผมก็พลอยยิ้มแย้มแจ่มใสไปพร้อมๆกัน เฮงๆรวยๆครับพี่บอลหรือเสี่ยบอลนะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกคนที่อดทนฟังข่าว FUD อดทน DCA อดทนถืออดทนเพื่ออนาคตมาเนี่ย ผมว่าคุณผ่านนะคุณมีแผนมีvision คุณผ่านแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวเหลือ Bitcoin เหลืออีกครึ่งทางไปทำ all time high นะถ้ามองในแง่ดีนะครับ2 วันที่ผ่านมาเราน่าจะเห็นข่าว Bitcoin Spot ETF เป็นระลอกระลอกเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าว SEC เตรียมเจรจากับ Grayscale นะกองทุน Bitcoin Trust จะแปลงเป็น ETF ในเร็ววันนี้ ข่าวที่ว่า SEC อาจจะอนุมัติ 12 กองทุนพร้อมกัน แล้วก็อีกมากมายนะครับ ทีนี้ ในขณะที่มันมีข่าวเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ Gary Indicator นะครับเพราะอะไร เพราะล่าสุดประธานแกรี่ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอบน Twitter นะ เป็นคลิปวิดีโอที่ชุมชนคริปโตตอนนี้มองว่า หรือมันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือประธานแกรี่กำลังจะอนุมัติอะไร นะครับ เนื้อหาในวิดีโอคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ประธานแกรี่แกพูดประมาณว่า
To the 1920s.
ในปี 1920 เนี่ ย
This was a
สหรัฐอเมริกามี การเปลี่ยนแปลงมากมาย
States.
จากเศรษฐกิจดั้งเดิมมาเป็นเศรษฐกิจแบบอุตสาหกรรม
Industrialization, rise and mass production of automobiles,
การผลิตรถยนต์ ถนนหนทางอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก
tractors. There was something missing, though.
แต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกาขาดในสมัยนั้น
Federal law to protect investors.
คือกฎหมายที่จะมาปกป้องนักลงทุนนะ ครับ
Flagged by hucksters,
นักลงทุนสมัยนั้นถูกเอาเปรียบถูก rug pull
Ponzi schemes.
จนกระทั่ง
After the Great
เกิดวิกฤตภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่ในสหรัฐอเมริกา
Depression, and in essence, this law established
ประธานาธิบดีโรสเวลต์ก็เลยผ่านร่างกฎหมายที่จะมาปกป้องนักลงทุน ในปี 1933 นะครับ
investors get to decide what
นักลงทุนเนี่ย สามารถเลือกลงทุนกับสินทรัพย์
so long as
อะไรก็ได้
raising money the public,
นะเป็นสิทธิ์ของนักลงทุน
Roosevelt called
แต่สำคัญสุด
Complete and
บริษัทห้างร้าน
Disclosure Act.
จะต้อง
A year later, Congress
มอบข้อมูลที่โปร่งใสและชอบธรรม
create
ให้กับ SEC นะครับ
to regulate the
หน่วยงาน SEC เนี่ยไม่ได้มาขัดขวางห้ามใครทำอะไร นะหน้าที่ของเรา คือเราต้องการให้นักลงทุนได้รับข้อเท็จจริง ตามเจตนารมณ์ของท่านโรสเวลล์ นะครับ นักลงทุนจะลงทุนด้วยความเสี่ยงแบบไหนเนี่ยเป็นเรื่องของนักลงทุน SEC เป็นแค่ตัวกลาง นะเป็นตัวกลางเพื่อมอบความแฟร์ความโปร่งใสให้นักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นพวกรายงานประจำไตรมาสรายงานประจำปีของธุรกิจห้างร้านเนี่ยSEC ต้องการที่จะ เอาระเบียบเข้ามาในตลาดทุนนะครับ บางครั้งบางคราวเราต้องออกกฎระเบียบให้เหมาะสมกับยุคสมัย ให้ทันต่อความเจริญก้าวหน้าทั้งเศรษฐกิจและเทคโนโลยี เพราะทั้งหมดนี้คือหน้าที่ของข้าราชการหน่วยงาน SEC ของเรานะครับคร่าวๆประมาณนี้นะทีนี้ถามว่าทำไม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสำคัญนะครับเหตุผลที่เป็นคลิปวิดีโอสำคัญเพราะคราวที่แล้วนะคราวที่แล้วก่อนประธาน SEC จะอนุมัติ Bitcoin Future ETF เขาก็ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ นะครับ คุณ อดัม ครอกเกนนะผู้เชี่ยวชาญด้านสกุลเงินดิจิตอลและเป็นผู้ก่อตั้ง Venture Capital เนี่ย แกออกมาให้ความเห็นอย่างนี้นะแกบอกว่า ครั้งล่าสุดที่ SEC ออกมาเตือนแบบนี้ เขาออกมาเตือน 4 วันก่อนอนุมัติ Bitcoin Future ETF นะครับคือคำเตือนของประธานแกรี่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า disclaimer นะครับ disclaimer คือเหมือนกับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ SEC เตือนแล้วนะเหมือนกับ คำเตือนบนซองบุหรี่นะควันบุหรี่มีผล ส่งผลร้ายต่อคนในบ้านนะคำเตือนจากอย. มีน้ำตาลกี่กรัมไม่ควรบริโภคจำนวนมากนะควรออกกำลังกายอะไรเนี่ย ตรงนี้เนี่ย SEC จะออกคำเตือนก่อนที่จะอนุมัติผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือการลงทุนรูปแบบใหม่ นะทำให้นักลงทุนตอนนี้ นึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ออกมาว่าอาจจะอนุมัติอาจจะผ่านอาจจะกองทุนนี้ได้กองทุนนั้นได้ประกอบกับ Cointelegraph เดือนที่แล้วก็บอกว่าทวีตผิดว่า Bitcoin Spot ETF ผ่านแล้ว นะครับ เพราะนั้น ราคาของตลาดคริปโตราคาเหรียญแต่เหรียญที่มันเขียวขจีเนี่ย มันทำให้หลายคนรู้สึกว่าส่วนผสมมันได้นะมันมีใครรู้อะไรหรือเปล่า นะแกรี่ก็มาทำวิดีโอเตือนCointelegraph ก็ทวีตผิด นะครับเดือนนี้หรือก่อนปี 2024 เนี่ยมันจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่า นั่นคือคำถามที่ อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มโฟโมเข้ามาในตลาด นะครับเพราะนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่มีใครรู้อนาคต สิ่งเดียวที่เรารู้ก็คือประธานแกรี่โดนบีบทุกช่องทางนะครับโดน วุฒิสมาชิกพยายาม ลดงบประมาณหน่วยงาน SEC จะรับคนเพิ่ม SEC ก็รับไม่ได้เพราะอะไรเพราะ ไม่รับคนที่เทรดคริปโตนะครับผมยังขำเรื่องนั้นไม่หายนะนึกภาพอาจารย์แกรี่สอนที่ MIT ทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาถามอาจารย์อาจารย์ไม่ถือหรอไม่ถืออาจารย์เป็นประธาน SEC ถือไม่ได้นะถ้าคนบ้านอาจารย์รับประกันไม่เจอ Trezor Ledger ไม่มีสักดอสองดอสนะครับ ก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆคิดไงคิดว่าโอกาสจะผ่านในเร็ววันนี้ส่วนผสมมันได้หรือเปล่านะครับเห็นต่างไม่แตกแยกคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม